เย้สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากสั้นๆนะจำไว้ว่าเมื่อคุณทำสิ่งนี้เนาะสิ่งที่แย่ๆเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยจำไว้ว่าเมื่อคุณ raise your vibration นั่นหมายความว่าอะไรยกคลื่นสั่นสะเทือนของตัวเอง ยก vibe ของตัวเองเนี่ยสิ่งที่น้อยกว่านั้นเนี่ยก็จะมา matching ในชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้เลยนะข้อนี้ก็คือลึกแล้วก็แพงมากแล้วก็นั่นแหละรักทุกคนแล้วก็อวยพรทุกคนนะให้ยกขึ้นยก vibe ตัวเองให้สูงขึ้นนะเพราะว่าคุณจะได้ไป ก็เรียกว่า enjoy ในพื้นที่ข้างบนเนาะเย้วันนี้คุณครูก็กำลังกลับใต้เอ้ยไม่ใช่นะกลับกรุงเทพเนาะบิน Japan นี่ Zip Airline มากับพ่อไป เย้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  นี่มันปรับแสงปรับไฟได้ด้วยนะ สวัสดีทุก7 ชั่วโมงเจอกันที่กรุงเทพนี่ไหมกระจกมันค่อยๆใสเห็นเปล่าเอ้ย เท่มากเลย ดูดิ รักทุกคนเลยนี่6 ชั่วโมงนะเราจะเดินทาง6 ชั่วโมง จอมันค่อยๆสว่างขึ้นจอมันค่อยๆสว่างขึ้น เห็นเปล่า อาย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 า นี่เดี๋ยวถ้าเรา กดมืดนะกดมืด เดี๋ยวจอมันจะ ค่อยๆมนลง แล้วก็ดำเป็นอย่างนั้นเลย ไม่ เห็นไหมล่ะ โอ้โหเห็นไหมค่อยๆมืดแล้ว สนุกมาก มันก็จะมีบางสายการบินเนาะแต่ก็น้อยมากเลยนะที่จะเป็นแบบปุ่มกดนอนปุ่มกดนั่ง แบบทัชสกรีนอย่างเงี้ยนะที่คุณครูนั่งมานะ ขนาดนั่ง first class ยังไม่มีปุ่มอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แบบนี้ด้วย แต่ก็จะเป็นอีกแบบเหมือนเป็นม่านขึ้นมา จิ๊กจิ๊กจิ๊กเลือกระดับได้ด้วย รักทุกคนเลยอย่าลืมนะยก vibration ของตัวเองยกตัวเองให้สูงขึ้นนะเหมือนกันเวลาคุณเจอปัญหาใดๆก็ตามเนาะให้คุณอยู่เหนือปัญหานั้น นั่นหมายความอะไรมองภาพกว้างเนาะเวลาคุณอยู่เหนือปัญหาพวกนั้น นะสิ่งที่เขาเรียกว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถแมทช์ขึ้นเดียวกับคุณได้เลยหรือว่าคุณจะพบในประสบการณ์ได้เลยเนาะสิ่งแย่ๆหรือสิ่งที่คุณไม่พอใจไม่ขัดใจหรือไปขัดใจใดๆก็ตามไม่ชอบใดๆก็ตามก็จะไม่เข้ามาในชีวิตได้เลยแต่ถ้าใครยังเจออยู่ก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้ยกไว้ตัวเองที่คุณครูบอกไงว่าให้ไปแบบฟังปัญญาให้ละเอียดเพราะเวลาคุณรู้อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะยกไว้ตัวเองให้สูงขึ้นเสมอเลยทุกคน เย้ จุ๊บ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  ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน Japan นี่ Japan กลับบ้านแล้วกวิน ว้าว ตลก <laughs> เรื่องสิเด็กน้อยเด็กน้อยนั่งอยู่ตรงนั้นตลก เฮ้ย จุ๊บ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  ใช่ต้องยกตัวเองให้สูงขึ้นนะลูกนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยกตัวเองสูงขึ้นเนี่ยก็คือจะ เจอกับเรื่องเดิมๆเลย vibration เดิมๆเนาะ vibration หรือคลื่นเดิมๆหรือสถานการณ์เดิมๆ
皆様、
ผู้คนเดิมๆนั่นเอง
まもなく離陸いたします。
จะไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนเลย
シートベルトはねじれや緩みがないようにお締めでしょうか。
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
また、座席の背もたれ、
วันนี้ลองนั่งซิปเอ
テーブル、アドレスホルダーは元の位置にお戻しでしょうか。
<laughs> แต่ละที่เนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า
もう一度お確かめください。
ยกกระเป๋านะ โหลดกระเป๋าอะไรใดๆก็ตามคุณครูก็จะบอกที่ เย้ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกบินแล้วลูกบินแล้ว